สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ หก กรกฎาคม พระธรรมโยบบทที่ สามสิบสอง สามสิบสาม เอลิฟัส บิลดัด และโซฟาหยุดโต้ตอบกับโยบแล้ว แล้วก็มีเอลีฮูผู้อาวุโสน้อยกว่า เขาโกรธโยบที่โยบอ้างว่าตนถูกแทนที่จะบอกว่าพระเจ้าถูก และโกรธเพื่อนของโยบทั้งสามเพราะเขาไม่ได้หักล้างคำกล่าวของโยบมัวแต่ปลักปลำโยบอย่างไม่มีสาเหตุ แม้ว่าเขาจะมีอาวุโสน้อย แต่รอเวลาที่จะพูดและพูดความจริงพูดสิ่งที่อยู่ในใจของเขา พระเจ้ายิ่งใหญ่กว่ามนุษย์แผนการของพระองค์สูงกว่าแผนการของเรา และพระเจ้ายังคงตรัสกับเราอยู่ในหลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นด้วยคำพูดของพระองค์เอง ไม่ว่าจะเป็นพระคำไม่ว่าจะเป็นความฝันนิมิตทูตของพระเจ้า หรือคำแนะนำจากผู้อาวุโสที่สูงกว่า พระเจ้ายังคงตรัสอยู่ทุกวันนี้ ขอให้เรารักษาจิตใจของเราจากเหวลึกจากแดนผู้ตาย เราจะต้องเป็นดุจเสียงของพระเจ้าแก่คนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ นั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ